วันอังคาร เก้าถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้สั้นๆ อาจารย์ไม่สบายพูดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ความหมายไพ่มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี เตรียมตัวเลยนะจ๊ะ คนวันอังคารโชคลาภโดดเด่น บางคนถูกหวยรางวัลใหญ่ บางคนได้ของขวัญของรางวัลของมีค่า คนวัน คนวันอังคารช่วงนี้มีเสน่ห์ เสน่หาพารวย เสน่หาพารับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนได้โชคลาภก้อนใหญ่ถูกหวยรวยเบอร์ บางคนได้โบนัส ได้ของขวัญ ได้ของรางวัล ได้ของมีค่า อะไรที่เป็นมูลค่า อะไรที่เป็นเงินเป็นทอง สิ่งสำคัญที่สุดช่วงนี้ระมัดระวังคำพูด เพราะเงินเนี่ยอาจารย์ไม่ห่วงเลยเงินดีมาก ระมัดระวังคำพูด พูดไปแล้วอาจส่งผลเสียกับเราได้ พูดอะไรอย่าใจร้อน ตอนที่อารมณ์เสีย ตอนที่หงุดหงิด รูดซิปปากให้ดี ระวังนะ บางคนมีเรื่องคดีความ บางคนมีเรื่องของการฟ้องร้องช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงทุกกรณี คำพูดและความใจร้อนจะเป็นเหตุ ความรักบางคนถูกขอแต่งงาน บางคนอยากเลิกกับแฟน งงไหม เพราะฉะนั้นดูดีๆ ความรักที่เป็นอยู่ตอนนี้ คุณพร้อมที่จะ เข้าใจไหม พร้อมที่จะคอมมิต พร้อมที่จะร่วมหอลงลงหรือยัง บางคนยังอยากบริหารเสน่ห์อยู่ ช่วงนี้ออร่ากระจายคนวันอังคารนะ แต่บางคนบอกแฟนขอแต่งงานแล้วหนูเครียดจังเลย เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้ายังไม่พร้อมจะมีใคร ก็เปิดใจให้สบายบริหารเสน่ห์ให้เต็มที่ แต่ถ้าพร้อมแล้วนะ จริงๆการมีความรักอ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการถูกจองจำหรอก เพราะว่าเราจะมองคนอื่นไม่ได้ มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้ว แต่ถ้ายังรักอิสรภาพเสรี บางทีคุณก็ต้องทำใจนะว่า นะ สถานการณ์เป็นแบบนี้ เอาแบบไหน ชอบแบบอิสระ หรือชอบแบบมีเจ้าของเลือกเอง คนโสดถ้าไม่พร้อมจะมีใครยังไม่ต้องเปิดใจใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ แต่ก็ต้องระมัดระวังรักซ้อนนะ เสน่ห์บางทีอาจจะทำให้รถไฟชนกันได้ ต้องดูดีๆ ช่วงนี้คิดดี พูดดี ทำดี ทำถูกต้องตามศีลธรรม ทำถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเมื่อกี้อาจารย์เตือนเรื่องของการฟ้องร้องและคดีความ เรื่องการเรื่องงานปฏิบัติตามกฎปฏิบัติตามกติกา ถ้าไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรใดๆกับที่ทำงาน อาจารย์มองว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้เครียดให้กังวล ช่วงเนี้ยตัวคุณมีเสน่ห์ ขอความช่วยเหลือได้ ขอความเมตตาได้ เจ้านายเมตตา แต่บางเรื่องบางอย่างก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของชู้สาวในที่ทำงานด้วย สรุปก็คือสัปดาห์นี้เงินโดดเด่นที่สุด รองลงมาคือเรื่องของเสน่ห์และความรัก แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คืออารมณ์คำพูด กับอีกเรื่องหนึ่งคือการฟ้องร้องและคดีความ สุขภาพระมัดระวังโรคผิวหนังผดผื่นภูมิแพ้ และระมัดระวังความร้อนของร้อนทั้งหลาย ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับของหอมนะ ดอกไม้พวงมาลัย น้ำอบน้ำปรุง ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยเป็นการเสริมดวงค่ะ เลขมงคลคือเลขสองและเลขแปดนะคะ สวัสดีค่ะ